สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องลีอองเพชฌฆาตมหากาพย์เป็นเรื่องราวของนักฆ่าคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นนักฆ่าที่อันตรายที่สุดเขาทั้งเยือกเย็นและโหดเหี้ยมพร้อมกับลงมือได้เร็วมากๆแต่แล้วชะตาชีวิตของเขากลับต้องมาปกป้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งและสอนวิธีการฆ่าให้กับเธอซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่มาเฟียคนหนึ่งเขามีชื่อว่าแฟตแมนเขากำลังมีอะไรกับเด็กของเขาอยู่จากนั้นลูกน้องของเขาก็ได้โทรเข้ามาบอกว่ามีคนคนหนึ่งต้องการจะพบหัวหน้าโดยที่ลูกน้องต้องโทรมาก็เป็นเพราะว่าเขานั้นโดนบังคับเพราะตอนนี้ปืนนั้นจ่อหน้าเขาอยู่มันทำให้แฟตแมนรู้ได้ทันทีว่าเขานั้นมีอันตรายแล้วส่วนลูกน้องหลังจากที่วางสายไปชายคนที่เอาปืนจ่อหน้าเขาก็ได้ลั่นไกลทันทีทำให้ลูกน้องคนนี้ตายลงไปในที่สุดในด้านของแฟตแมนก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปรอที่หน้าลิฟต์เพราะกำลังมีคนใช้ลิฟต์เพื่อมายังชั้นนี้เมื่อลิฟต์เปิดออกลูกน้องของแฟตแมนก็ได้รัวยิงใส่ลิฟต์ทันทีแต่ก็ไม่ใช่นักฆ่าที่จะมาฆ่าแฟตแมนแต่กลับเป็นลูกน้องที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้พวกเขาจึงได้ออกแยกย้ายตามหาตัวนักฆ่าที่กำลังจะเข้ามาฆ่าแฟตแมนแต่แล้วพวกเขากลับโดนนักฆ่าคนนี้ฆ่าไปทีละคนอย่างง่ายดายเมื่อแฟตแมนรู้ถึงอันตรายที่เข้ามาหาเขาแล้วและเขาไม่สามารถควบคุมได้เขาจึงรีบโทรหาตำรวจทันทีแต่ในตอนนั้นเองนักฆ่าก็ได้เดินเข้ามาด้านหลังของแฟตแมนพร้อมกับเอามีดจ่อคอแฟตแมนและตำรวจก็ได้รับสายจากนั้นแฟตแมนจึงได้บอกกับตำรวจว่าเดี๋ยวโทรไปใหม่หลังจากที่แฟตแมนวางสายไปแล้วนักฆ่าจึงได้บอกให้แฟตแมนต่อสายไปหานายจ้างของเขาเมื่อต่อสายเสร็จนายจ้างก็ได้บอกกับนักฆ่าว่าให้ปล่อยแฟตแมนไปเพราะว่าคนที่ว่าจ้างเขาแค่ต้องการขู่แฟตแมนแค่นั้นจากนั้นนักฆ่าก็ได้หายเข้าไปภายในเงามืดและแฟตแมนก็ได้รอดและนักฆ่าคนนี้ก็คือพระเอกของเราเขามีชื่อว่าลีอองเมื่อจบภารกิจเขาก็ได้เข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อพร้อมกับซื้อนมมาและได้กลับไปพักที่ห้องพักของเขาระหว่างเดินขึ้นบันไดลีอองก็ได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่ามาทิวดาลีอองจึงได้กล่าวถามเธอไปว่าทำไมมานั่งสูบบุหรี่ตรงนี้ซึ่งเธอก็บอกว่ากำลังหลบหน้าคนคนหนึ่งอยู่จากนั้นลีอองก็ได้เห็นรอยช้ำบนใบหน้าของเธอจึงได้ถามว่าไปโดนอะไรมาซึ่งเธอก็บอกว่าแค่รถล้มลีอองจึงไม่ได้สนใจและกำลังจะเดินเข้าห้องแต่มาทิวดากลับหันมาบอกลีอองว่าอย่าบอกพ่อของเธอนะว่าแอบมาสูบบุหรี่ตรงนี้ซึ่งตอนนี้พ่อของมาทิวดาก็กำลังคุยกับมาเฟียคนหนึ่งเขามีชื่อว่านอร์แมนเนื่องจากพ่อของมาทิวดาทำสินค้าของนอร์แมนนั้นหายไปนอร์แมนจึงได้บอกว่ารีบหาสินค้ามาคืนเขาก่อนเวลากำหนดไม่อย่างนั้นนอร์แมนเขาจะไม่ทนอีกต่อไปและเมื่อพวกนอร์แมนกลับไปแล้วพ่อของมาทิวดาจึงได้เดินเข้ามาหามาทิวดาและตบหน้าเธอไปหนึ่งทีพร้อมกับบอกให้เธอเข้าไปทำความสะอาดในห้องโดยเหตุการณ์ทั้งหมดลีอองก็ได้แอบดูอยู่และเขาก็ได้รู้ว่ารอยช้ำบนใบหน้าของเธอก็เกิดมาจากพ่อของเธอเมื่อมาทิวดาเข้ามาในห้องเธอก็ได้เข้ามาทำความสะอาดปกติแต่แล้วเธอก็ได้ไปเปิดประตูห้องน้ำและก็พบว่าพ่อและแม่ของเธอกำลังจะมีอะไรกันทำให้เธอนั้นโดนด่าว่าคราวหน้าให้เคาะประตู แถมพี่สาวของเธอก็ยังชอบทำร้ายร่างกายเธออีก มันทำให้มาทิลดานั้นไม่ถูกกับใครเลยภายในบ้าน ยกเว้นแต่น้องชายคนเล็กของเธอ จากนั้นสายโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น เธอจึงรีบไปรับสาย โดยคนที่โทรมานั่นก็คือโรงเรียนที่มาทิลดาเรียนอยู่ ทางโรงเรียนนั้นโทรมาฟ้องแม่ว่า เธอนั้นโดดเรียนเป็นประจำ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่รับสายตอนนี้คือมาทิลดา เธอจึงได้เลียนแบบเสียงแม่ของเธอและคุยกับทางโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้บอกว่าถ้ามาทิลดายังโดดเรียนแบบนี้อีก พวกเขาจะช่วยอะไรไม่ได้แล้ว มาทิลดาจึงได้บอกกับทางโรงเรียนไปว่ามาทิลดาตายแล้ว จากนั้นเธอก็ได้รีบวางสายและหนังก็ตัดภาพไป ตัดภาพมาที่ลีอองเขาได้กลับมาที่บ้าน และเขาก็ได้เดินมาเจอกับมาทิลดาที่อยู่ตรงบันไดที่เดิม แต่คราวนี้หน้าของเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือด ลีอองที่เห็นจึงได้ยื่นผ้าให้เธอเช็ดหน้า จากนั้นเธอจึงได้ถามลีอองไปว่าชีวิตคนเราจะลำบากแค่ตอนเป็นเด็กหรือลำบากทุกช่วงอายุ ลีอองก็ได้แต่ตอบว่าพวกเราลำบากกันทุกช่วงอายุนั่นแหละ จากนั้นมาทิลดาจึงได้บอกว่าเธอกำลังจะออกไปซื้อของลีอองฝากซื้ออะไรไหม ซึ่งลีอองก็ได้บอกว่าฝากซื้อนม และมาทิลดาจึงได้ออกไป ส่วนลีอองก็ได้เข้าห้อง แต่หลังจากนั้นไม่นานนอร์แมนมันก็ได้พาลูกน้องของมันมาที่ห้องของมาทิลดา เนื่องจากตอนนี้เลยเวลาในการส่งสินค้าคืนมันแล้ว มันจึงได้เข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าทุกคน มันได้บุกเข้ามาและฆ่าพ่อของเธอแม่และน้องชาย เมื่อฆ่าพวกเขาเสร็จพวกมันก็ยังไม่ได้กลับพร้อมกับค้นหาสินค้าของพวกมันที่หายไป ในเวลานั้นเองมาทิลดาเธอก็ได้ซื้อของและเดินกลับมา แต่เธอก็ได้เห็นว่าสภาพห้องของเธอพ่อของเธอกำลังนอนตายอยู่ และยังมองไปเห็นน้องชายของเธอที่ตายด้วย เธอจึงได้แกล้งเนียน เดินผ่านห้องของตัวเองไป และไปที่ห้องของลีออง พร้อมกับบอกให้ลีอองนั้นเปิดประตูให้ ซึ่งลีอองก็ได้สับสนเป็นอย่างมากว่าจะเอายังไงดี แต่เขาก็เปิดประตูให้เธอ ส่วนในฝั่งของพวกนอร์แมน พวกมันก็ได้ค้นห้องจนได้เจอกับสินค้าที่ซ่อนอยู่ แถมลูกน้องของนอร์แมนคนหนึ่งก็ยังได้เห็นรูปว่าบ้านนี้ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย มันจึงได้เอะใจว่าใช่เด็กผู้หญิงที่เพิ่งเดินผ่านหน้ามันไปเมื่อครู่ไหม มันจึงได้เดินเข้าไปหาห้องของลีอองและกำลังจะเคาะประตู แต่ในจังหวะนั้นเองมาทิลดาเธอกลับเปิดโทรทัศน์ดูการ์ตูนทำให้พวกมันได้ยินเสียงด้านนอกและไม่คิดจะเคาะประตู และพวกมันก็ได้ออกไป ซึ่งมาทิลดาเธอนั้นร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก แต่ที่เธอร้องไห้ไม่ใช่เพราะว่าครอบครัวของเธอโดนฆ่า แต่เธอนั้นร้องไห้ให้น้องของเธอแค่นั้น ลีอองจึงได้หาทางทำให้เธอนั้นอารมณ์ดีขึ้น โดยไปเอาถุงมือกันความร้อนที่เป็นลายการ์ตูนมาเพื่อเล่นละครให้เธอดูทำให้มาทิลดานั้นรู้สึกดีขึ้น และเธอก็ได้ถามชื่อพระเอกไป ซึ่งพระเอกก็บอกว่าชื่อลีออง จากนั้นลีอองจึงได้เข้าไปหยิบของ แต่แล้วมาทิลดากลับเปิดกล่องที่อยู่ข้างๆเธอ และเธอก็พบว่าภายในกล่องนั้นมีปืนเต็มไปหมดทำให้เธอนั้นรู้ว่าลีอองนั้นเป็นมือปืน และก็พยายามถามลีออง ตอนแรกลีอองก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ แต่สุดท้ายแล้วก็ยอมที่จะยอมรับ เธอจึงได้บอกกับลีอองว่าขอจ้างลีอองให้ไปฆ่านอร์แมน เพราะนอร์แมนฆ่าน้องชายของเธอ แต่ค่าใช้จ่ายที่ลีอองนั้นคิดก็คือ 50,000 ดอลลาร์ แต่ว่าเธอนั้นยังไม่มีเงิน เธอจึงได้บอกว่าขอทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่ก่อน ลีอองจึงได้ตอบปฏิเสธพร้อมกับบอกเธอว่าให้ไปเข้านอนก่อน พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ ส่วนลีอองเขาก็ได้ไปนั่งที่โซฟาและก็นั่งหลับอยู่อย่างนั้น แต่แล้วอยู่ๆเขาก็ได้หยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับบรรจุกระสุนและเดินตรงไปทางมาทิลดาพร้อมกับจะฆ่าเธอ แต่แล้วเขากลับทำไม่ลง และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ตอนเช้า ตอนนี้พวกเขากำลังนั่งคุยกันอยู่ ซึ่งลีอองก็ได้แนะนำเธอไปว่าให้เธอน่ะไปตามทางของเธอ แต่มาทิลดากลับบอกว่าเธอนั้นอยากเป็นนักฆ่าและอยากจับปืนเหมือนลีออง แต่ลีอองนั้นบอกว่าเธอไม่พร้อมสำหรับปืนหรอก เธอเป็นเด็กอยู่เธอควรเล่นของเล่น แต่แล้วมาทิลดาเธอกลับหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับไปที่หน้าต่างและยิงแบบรัวๆ เพื่อเป็นการบอกกับลีอองว่าเธอนั้นใช้ปืนได้และเธอก็ยิงปืนได้ และจากเหตุการณ์นี้ลีอองและมาทิลดาจำเป็นต้องย้ายออกจากที่นี่ทันที เพราะว่าลีอองไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขานั้นอยู่ที่นี่ พร้อมกับใช้ให้มาทิลดานั้นถือต้นไม้แสนรักของเขาไปด้วย และยังไม่ลืมที่จะเตือนมาทิลดาว่าถ้าทำแบบเมื่อกี้อีกแล้วก็เขาจะฆ่ามาทิลดาทิ้งซะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้ามาที่โรงแรมแห่งหนึ่งโดยเข้ามาเช่าห้องที่นี่ ซึ่งลีอองเขาก็ได้ซ่อนปืนของเขาไว้ในกระเป๋าของไวโอลิน พนักงานโรงแรมที่เห็นกระเป๋าไวโอลินจึงได้บอกว่าโรงแรมแห่งนี้ห้ามทำเสียงดังนะ ซึ่งมาทิลดาเธอก็ได้พูดขึ้นว่าเธอกำลังเรียนอยู่และเธอก็ต้องซ้อมเป็นประจำ พนักงานจึงได้เข้าใจว่ามาทิลดานั้นเป็นลูกของลีออง และก็ยอมอะลุ่มอล่วยให้และให้ทั้งสองคนขึ้นไปด้านบน พวกเขามายังบนห้องและพักผ่อน จากนั้นมาทิลดาจึงได้ขอให้ลีอองสอนปืนต่างๆพร้อมกับเทคนิคการฆ่าให้กับเธอ ลีอองจึงได้สอนเธอใช้อาวุธปืนต่างๆพร้อมกับ sniper และพาเธอขึ้นไปยังดาดฟ้าพร้อมกับซ้อมยิง โดยกระสุนที่จะใช้ยิงตอนนี้เป็นกระสุนยาง ซึ่งเมื่อมาทิลดาได้จับ sniper เธอจึงจะเปิดที่กั้นกระจกที่ scope ทันที ลีอองจึงได้ห้ามเธอเอาไว้พร้อมกับบอกว่าที่กั้นนี้เราจะเปิดก็ต่อเมื่อนาทีสุดท้ายแค่นั้น เพราะมันมีแสงสะท้อนเดี๋ยวเป้าหมายจะรู้ตัว จากนั้นก็ได้ให้มาทิลดาลองยิงคนที่สวนสาธารณะ และมาทิลดาก็ได้ยิงโดน แน่นอนว่าคนที่โดนยิงนั้นไม่ตาย เพราะเขานั้นใช้กระสุนยาง จนมาทิลดาก็เริ่มจะบอกแล้วว่าเธออยากใช้กระสุนจริง ซึ่งลีอองก็บอกว่ายังไม่พร้อม จากนั้นลีอองก็ได้ติวเข้มมาทิลดาโดยให้เธอออกกำลังกายและกินนมจืดวนไปอยู่แบบนั้น จากนั้นลีอองเขาก็ได้ไปหาโทนี่ซึ่งเป็นนายหน้าในการรับงานให้กับเขา โทนี่จะเป็นเหมือนตัวกลางในการรับงาน จากนั้นก็ประสานงานให้กับลีอองไปจัดการ แน่นอนว่าเงินทั้งหมดที่ลีอองได้รับก็ได้รับมาจากโทนี่ แต่ที่ลีอองมาหาโทนี่วันนี้ก็เพื่อบอกกับโทนี่ว่างานทั้งหมดที่เขาทำมาตั้งแต่แรกเขายังไม่ได้รับเงินเลย และเขาก็ขอเงินของเขาทั้งหมด แต่โทนี่นั้นกลับบอกว่าช่วงนี้เขานั้นช็อตเขาขอให้ลีอองนิดหน่อยก่อนนะ ซึ่งด้วยความว่าโทนี่นั้นรู้จักกับลีอองนานและก็เป็นเหมือนเพื่อนกันลีอองจึงได้ไว้ใจโทนี่ และเมื่อได้รับเงินมาแล้วลีอองก็ได้กลับมาที่ห้องพร้อมกับฝึกให้มาทิลดาต่อ แต่ในตอนนั้นเองมาทิลดากลับบอกลีอองว่าตอนนี้เธอดูเหมือนว่าจะตกหลุมรักลีอองซะแล้วทำให้ลีอองนั้นตกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับบอกเธอไปว่าอย่าพูดแบบนั้นเพราะเขาไม่เคยคิดอะไรกับเธอเลยลีอองจึงได้ขอตัวออกไปทำงานทันทีมาทิลดาที่เบื่อจึงได้เดินลงมาอย่างชั้นล่างเพื่อมาเล่นกับพนักงานต้อนรับ ซึ่งพนักงานก็ได้ถามมาทิลดาไปว่าพ่อของเธอทำงานอะไร แต่มาทิลดากลับบอกเขาไปว่าไม่ใช่พ่อแต่เป็นสามีทำให้พนักงานต้อนรับนั้นตกใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เธอบอกส่วนมาทิลดาหลังจากนั้นเธอก็ได้ออกไปที่บ้านเก่าของเธอเพื่อไปเอาของที่เธอนั้นลืมไว้และเธอก็ได้เห็นรอยที่ตำรวจขีดบนพื้นนั่นก็คือร่างกายน้องชายของเธอเธอก็ได้เสียใจเป็นอย่างมากที่น้องชายของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่แล้วตอนนั้นเองตำรวจและนอร์แมนก็ได้เข้ามาที่นี่เพื่อมาสืบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นกับห้องนี้แน่นอนว่ามาทิลดาเธอก็ได้หลบอยู่ในห้องนี้เช่นกันพร้อมกับฟังตำรวจและนอร์แมนคุยกันจากนั้นเธอก็ได้แอบตามนอร์แมนไปเพื่อดูว่านอร์แมนนั้นพักอยู่ที่ไหนเมื่อเธอได้รู้ที่พักของนอร์แมนแล้วเธอจึงได้กลับมาที่ห้องพักของลีอองก่อนซึ่งในตอนนั้นเองลีอองเขาก็ได้กลับมาพร้อมกับซื้อเสื้อใหม่ให้กับมาทิลดาแต่ตอนนี้มาทิลดานั้นไม่ได้สนใจเธอกำลังคิดหาวิธีจัดการกับนอร์แมนอยู่แต่แล้วก็มีคนเคาะประตูนั่นก็คือพนักงานโรงแรมพวกเขาได้เข้ามาบอกกับลีอองว่าลีอองไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปเนื่องจากสิ่งที่มาทิลดาไปบอกกับทางโรงแรมว่ามาทิลดาไม่ใช่ลูกแต่เป็นคู่รักกันซึ่งตามกฎหมายแล้วพวกเขาไม่สามารถให้ลีอองและมาทิลดาพักอยู่ที่นี่ต่อไปได้มันทำให้เขาทั้งสองคนต้องเก็บข้าวของและย้ายโรงแรมแต่เมื่อมาถึงโรงแรมใหม่มาทิลดาจึงได้มอบเงินให้กับลีอองจำนวน 20,000 เพื่อให้ลีอองนั้นไปฆ่านอร์แมนให้เธอแต่ลีอองก็ได้ตอบปฏิเสธพร้อมกับบอกเธอว่างานนี้มันยากเกินไปเธอจึงได้บอกว่างั้นขอยืมอาวุธก็ได้เธอจะไปฆ่าเองแต่ลีอองก็ได้บอกเธออีกว่าเธอไม่ควรจะไปฆ่าใครเพราะถ้าเธอฆ่าแล้วมันจะไม่จบแค่นั้นชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปทันทีส่วนเรื่องของอาวุธเขาก็ไม่ให้ยืมเพราะเขาไม่เคยให้ใครยืมเลยแต่ว่ามาทิลดาเธอนั้นมีอาวุธของเธออยู่แล้วนั่นก็คือปืนกระบอกหนึ่งมาทิลดาจึงได้หยิบปืนกระบอกนั้นขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าเรามาเล่นเกมกันถ้าเธอชนะลีอองต้องยอมช่วยเธอแต่ถ้าเธอแพ้เธอก็จะตายซึ่งเกมนั้นก็คือเธอจะเอาปืนยิงหัวตัวเองถ้าลีอองช่วยเธอแปลว่าเธอชนะถ้าลีอองไม่ช่วยเธอเธอก็จะตายแต่ในท้ายที่สุดลีอองก็ยอมที่จะช่วยเธอทำให้เธอนั้นชนะเกมนี้ก่อนที่เธอจะลั่นไกใส่หัวตัวเองลีอองได้พามาทิลดามาหาโทนี่ซึ่งลีอองก็ได้บอกกับโทนี่ว่าอยากสอนให้เธอเป็นนักฆ่าด้วยส่วนโทนี่ที่เชื่อใจลีอองอยู่แล้วเขาจึงได้ยอมจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มออกปฏิบัติงานกันทันทีซึ่งงานแรกพวกเขาต้องไปกำจัดชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักขายาโดยลีอองนั้นกดกริ่งจากนั้นก็ให้มาทิลดาพูดทำให้ชายคนนี้ยอมเปิดประตูจากนั้นลีอองก็ได้ใช้ครีมตัดโซ่ตัดเข้าไปภายในห้องพร้อมกับเอาปืนขู่ชายคนนี้เอาไว้พร้อมกับให้ชายคนนี้ไปยืนตรงหน้าต่างและได้ให้มาทิลดาลองยิงปืนใส่ชายคนนี้โดยเป็นกระสุนยางพร้อมกับสอนตำแหน่งการยิงเพื่อปลิดชีพศัตรูให้ได้ไวที่สุดเมื่อสอนเสร็จแล้วลีอองก็ได้ฆ่าชายคนนี้ไปเองและตั้งแต่นั้นมาลีอองก็ได้สอนมาทิลดาแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้เธอชินกับสถานการณ์จริงแต่กลับมีอยู่ห้องหนึ่งทันทีที่พวกเขาไปเคาะห้องชายคนที่อยู่ในห้องก็กราดยิงออกมาจากนอกประตูทำให้ลีอองต้องสอนมาทิลดาอีกข้อหนึ่งว่าถ้าเจอแบบนี้เราต้องจัดการให้เร็วที่สุดนั่นก็คือการใช้ระเบิดลีอองได้ดึงสลักระเบิดออกจากนั้นก็โยนเข้าไปภายในห้องพร้อมกับจบภารกิจทันที และวันเวลาก็ได้ผ่านไปโทนี่ได้ติดต่อมาหาลีอองว่ามีงานใหญ่ให้ลีอองทำซึ่งงานนี้ลีอองนั้นต้องไปคนเดียวลีอองจึงได้ไปหาโทนี่พร้อมกับบอกกับโทนี่ว่าเงินทั้งหมดที่โทนี่เก็บไว้ให้เขานั้นถ้าเขาไม่รอดกลับมาก็ให้เอาเงินจำนวนนั้นให้กับมาทิวดาซึ่งโทนี่ก็ยอมตกลงจากนั้นลีอองก็ได้ออกปฏิบัติงานทันทีส่วนในฝั่งของมาทิวดานั้นเมื่อรู้ว่าลีอองออกไปทำงานใหญ่เธอจึงได้ออกไปทำงานของเธอเช่นกันเธอได้สะกดรอยตามนอร์แมนจนในที่สุดเธอก็เข้าถึงตัวนอร์แมนได้ภายในห้องน้ำซึ่งนอร์แมนก็รู้ดีว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการจะเข้ามาฆ่าเธอจึงได้ถามว่าเขาไปทำอะไรให้กับเธอซึ่งเธอก็บอกว่าเธอมาแก้แค้นให้กับน้องชายของเธอแต่แล้วนอร์แมนกลับชักปืนขึ้นมาพร้อมกับบอกว่างั้นเธอก็ตายตามน้องชายไปซะในตอนนั้นเองนอร์แมนกำลังจะยิงมาทิวดาแต่ลูกน้องของนอร์แมนกลับวิ่งเข้ามาบอกว่าตอนนี้เพื่อนสนิทคนหนึ่งของนอร์แมนโดนฆ่าไปแล้วโดยนักฆ่ามืออาชีพคนหนึ่งนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองแต่ว่านอร์แมนนั้นไม่รู้เขาจึงได้จับมาทิวดามาอยู่ในห้องทำงานของเขาก่อนส่วนในฝั่งของลีอองหลังจากที่จบภารกิจแล้วเขาก็ได้กลับมาที่ห้องพักและก็พบจดหมายของมาทิวดาที่บอกว่าเธอนั้นจะไปแก้แค้นนอร์แมนและยังเขียนที่อยู่ไว้ด้วยพร้อมกับบอกว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปเธอได้ทิ้งเงิน 20,000 ไว้ให้กับลีอองแล้วลีอองที่ได้รู้ดังนั้นเขาจึงได้เตรียมอาวุธของเขาอย่างเต็มรูปแบบพร้อมกับบุกเข้าไปหานอร์แมนลีอองได้บุกเข้ามาพร้อมกับจัดการลูกน้องของนอร์แมนทีละคนจนแทบจะเรียกได้ว่าลูกน้องของนอร์แมนนั้นแทบจะทำอะไรไม่ได้แต่โชคดีที่นอร์แมนไม่ได้อยู่ที่นี่นอร์แมนจึงรอดไปส่วนในด้านของลีอองก็ได้ช่วยมาทิวดากลับมาได้มาทิวดาเมื่อเห็นนอร์แมนเธอจึงวิ่งเข้ามากอดด้วยความดีใจจากนั้นลีอองจึงรีบพามาทิวดากลับมาที่ห้องพักซึ่งมาทิวดาก็ได้รู้สึกดีกับลีอองเพิ่มขึ้นไปอีกคืนนี้เธอจึงขอให้ลีอองมีอะไรกับเธอและนี่ก็คือครั้งแรกของเธอมันมีค่าสำหรับเธอมากแต่ลีอองกลับบอกเธอว่าเขานั้นทำไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่งซึ่งมันฝังใจเขาตอนนั้นเขายังเด็กและพ่อแม่ของฝ่ายหญิงนั้นก็ไม่ยอมรับพวกเขาจนฝ่ายหญิงหนีมาอยู่กับเขาแต่เมื่อพ่อของฝ่ายหญิงรู้เข้าพ่อของฝ่ายหญิงกลับมาฆ่าฝ่ายหญิงทิ้งมันทำให้เรื่องนี้ฝังใจเขาเป็นอย่างมากจึงทำให้เขาไม่สามารถรักและคิดถึงใครได้อีกมาทิวดาเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรและเธอก็เข้าใจงั้นคืนนี้เธอขอแค่ลีอองนอนกับเธอแค่นั้นแต่ไม่ต้องมีอะไรกันก็ได้จากนั้นพวกเขาก็ได้นอนเตียงเดียวกันส่วนมาทิวดาก็ได้จับแขนของลีอองเข้ามากอดเธอและพวกเขาก็ได้หลับไปซึ่งในคืนเดียวกันนอร์แมนที่รู้ข่าวแล้วว่าลูกน้องของเขาโดนฆ่าเขาจึงได้บุกเข้ามาหาโทนี่เพราะเขาได้ข่าวมาว่าคนที่ฆ่าเพื่อนของเขามีลักษณะคล้ายๆกับคนที่ทำงานให้กับโทนี่แถมวันนี้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบุกเข้ามาหาเขาและกำลังจะฆ่าเขาแต่เขาจับเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้ก่อนแต่แล้วกลับมีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาภายในสำนักงานของเขาฆ่าลูกน้องของเขาและช่วยเด็กไปซึ่งชายคนนั้นก็มีลักษณะท่าทางเดียวกันกับคนที่ทำงานให้กับโทนี่เช่นกันทำให้โทนี่และนอร์แมนต้องคุยกันยาวเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ตอนเช้า มาทิลดาเธอได้บอกกับลีอองว่าเธอจะออกไปซื้อของเพื่อมาทำอาหารและเธอก็ได้ออกไปแต่ทันทีที่เธอกลับเข้ามาเธอกลับโดนคนกลุ่มหนึ่งที่สวมหน้ากากอย่างแน่นหนาและจับตัวของเธอไว้ซึ่งพวกนี้ก็คือนักฆ่าลูกน้องของนอร์แมนนั่นเองพวกมันมาเพื่อที่จะมาฆ่าลีอองมันได้จับตัวมาทิลดาไว้พร้อมกับถามมาทิลดาว่ารหัสเคาะประตูคืออะไรเพื่อเป็นการบอกว่าคนที่เคาะคือมาทิลดาซึ่งมาทิลดาก็ได้บอกโค้ดลับไปแต่มันเป็นโค้ดลับที่ผิดเมื่อพวกมันเข้าไปเคาะประตูลีอองก็ได้เปิดประตูทันทีแต่พวกมันบุกเข้าไป3คนกลับไม่เจอตัวลีอองเลยเพราะลีอองหลบอยู่ข้างบนประตูลีอองได้โหนลงมาและยิงพวกมันจนตายทั้งหมดจากนั้นพวกมันก็ได้ส่งกำลังเสริมมาอีกชุดหนึ่งและลีอองก็ได้จัดการลงไปอีกครั้งพร้อมกับห้อยหัวลงมาที่หน้าประตูและก็ได้ยิงสู้กับพวกมันอยู่แบบนั้นแต่ลีอองก็ได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายเพราะว่าโดนยิงส่วนพวกที่บุกเข้ามามันก็ได้ประสานงานไปทางนอร์แมนว่าตอนนี้เขาต้องการกำลังเสริมเพราะว่าพวกเขาจะต้านชายคนนี้ไม่อยู่แล้วนอร์แมนก็ได้หัวเสียเป็นอย่างมากเพราะเขาเตรียมลูกน้องมาถึง200กว่าคนพร้อมกับตำรวจทำไมป่านนี้ถึงยังจัดการมันไม่ได้สักทีซึ่งหัวหน้าหน่วยคนหนึ่งที่บุกเข้าไปจึงได้ใช้โงกหน้าออกมาดูแต่เขาก็พบว่าลีอองมายืนอยู่ข้างหน้าของเขาแล้วพร้อมกับเอาปืนชี้หัวของเขาเอาไว้ลีอองได้บอกให้พวกมันปล่อยตัวมาทิลดาออกมาซึ่งทันทีที่มาทิลดาหลุดออกมาได้เธอก็ได้ถุยน้ำลายใส่หน้าของพวกมันทันทีจากนั้นลีอองก็ได้พามาทิลดากลับเข้าไปภายในห้องโดยลีอองนั้นจับตัวชายคนหนึ่งเข้ามาเป็นตัวประกันแต่ก่อนที่ลีอองจะเข้าห้องลีอองก็ได้ยิงเข้าไปตรงที่พ่นน้ำฉุกเฉินทำให้น้ำและละอองน้ำตกลงมาอย่างหนักพร้อมกับเปิดประตูและผลักชายคนที่เขาจับมาออกไปข้างหน้าทำให้พวกมันตกใจและคิดว่าคนที่วิ่งมานั่นก็คือลีอองลูกน้องคนอื่นๆรีบกระโดดออกมาทันทีและยิงไปทางชายคนนั้นเนื่องจากละอองน้ำที่มันตกลงมาอย่างหนักทำให้พวกมันมองไม่ชัดและก็ได้ฆ่าเพื่อนของตัวเองจังหวะนั้นเองลีอองจะได้เปิดประตูออกมาและสาดกระสุนยิงใส่พวกมันจนเรียบแต่แล้วนอร์แมนกลับไม่ยอมเขาได้ส่งกำลังเสริมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทำให้ตอนนี้ทั้งหน้าประตูทั้งหน้าต่างไม่ปลอดภัยอีกต่อไปพวกมันเล็งปืนเข้ามาจากทุกทิศทุกทางลีอองจึงได้ไปเอาต้นไม้แสนรักของเขามาพร้อมกับไปทุบกำแพงที่หนึ่งซึ่งมันก็เป็นช่องเล็กๆพอให้มาทิลด้านั้นลอดไปได้ลีอองได้บอกให้มาทิลด้าลงไปทางนี้พร้อมกับเอาต้นไม้ของรักของเขาไปด้วยซึ่งรูนี้มันใหญ่เกินไปสำหรับลีอองลีอองจึงได้บอกให้เธอน่ะหนีไปคนเดียวส่วนเขาน่ะจะรอดแน่นอนตอนแรกมาทิลด้านั้นไม่ยอมแต่ลีอองก็พูดให้เธอยอมจนได้และเธอก็เลือกที่จะหนีไปหลังจากที่มาทิลด้าลงไปแล้วลีอองก็ได้ตะโกนออกมาด้วยความบ้าและเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกมันต่อแต่แล้วพวกมันกลับโยนระเบิดเข้ามาภายในห้องทำให้ลีอองนั้นรีบกระโดดหลบระเบิดและพวกมันก็ได้บุกเข้ามาและก็ไม่พบตัวลีอองพบแต่เพียงเพื่อนของมันที่กำลังได้รับบาดเจ็บและพวกมันจึงรีบช่วยเพื่อนออกไปแต่แท้ที่จริงแล้วเพื่อนที่พวกมันช่วยออกไปก็คือลีอองนั่นเองเขาปลอมตัวเป็นคนในหน่วยของพวกมันเนื่องจากในนี้ไม่มีใครเคยเห็นหน้าลีอองเลยยกเว้นนอร์แมน ลีอองจึงรีบเดินเนียนหนีออกมา แต่แล้วนอร์แมนกลับเห็นสิ่งผิดปกติ เขาได้เดินตามลีอองมาด้วย ทันทีที่ลีอองถอดหน้ากากออก เขาก็ได้เห็นหน้าลีอองอย่างจัง และเขาก็รู้ว่านี่คือลีออง เขาได้ยิงปืนไปที่ลีอองขณะที่ลีอองกำลังจะก้าวออกจากตึก ลีอองที่หันมาก็ได้เอาของฝากใส่มือนอร์แมนเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือสลักระเบิดที่เขาดึงออก นอร์แมนจึงรีบเปิดเสื้อลีอองดู และก็พบว่าตัวของลีอองนั้นเต็มไปด้วยระเบิด จากนั้นระเบิดมันก็ได้ระเบิดขึ้นทำให้ลีอองและนอร์แมนได้เสียชีวิตลงไป ส่วนในด้านของมาทิลดา เธอนั้นก็รีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้น และเธอก็ได้ทำตามสิ่งที่ลีอองบอกนั่นก็คือไปหาโทนี่ และเมื่อเธอได้เจอกับโทนี่ ตอนนี้เธอก็ได้รู้แล้วว่าลีอองนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว โทนี่ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับมาทิลดาฟังว่าลีอองมาบอกเขาว่าถ้าเขาตายให้เอาเงินทั้งหมดของเขาให้กับเธอ แต่ตอนนี้โทนี่จะขอเก็บเงินของลีอองเอาไว้ก่อน เมื่อเธอโตแล้วเขาจะเอาให้เธอเอง เธอจึงได้ตอบโอเค และได้ถามโทนี่ไปว่าตอนนี้มีงานอะไรให้เธอทำไหม ซึ่งโทนี่ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มี เมื่อเป็นดังนั้นมาทิลดาจึงได้เดินไปที่โรงเรียนเก่าของเธอพร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับอาจารย์ฟัง เมื่ออาจารย์ได้ยินเรื่องราวทุกอย่างแล้วอาจารย์จึงได้ยอมช่วยเธอและให้เธอกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเธอคุยกับอาจารย์เสร็จแล้ว เธอจึงได้เอาต้นไม้ที่เป็นของรักที่สุดของลีอองมาปลูกไว้ที่สนามหญ้าของโรงเรียน พร้อมกับคุยกับต้นไม้ว่าลีอองพวกเราน่ะอยู่ที่นี่ดีแล้ว และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องลีอองเพชฌฆาตมหากาพย์ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนไปค่อนข้างมากนะครับ โดยได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 8.5 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นั้นนักวิจารณ์ให้ไปถึง 74%ส่วนคนดูให้ไปถึง 95%ครับ จึงถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับคะแนนเยอะมากๆ และเป็นหนังที่ดีมากๆเรื่องหนึ่ง และหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ